สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายค่ะ วันนี้ครูต่ายจะมาชวนพับกระดาษเป็นดอกกุหลาบเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่ขวดโหล สะสมเอาไว้ให้เพื่อนหรือคนที่เรารักในทุกเทศกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ หรือวัน Valentine นะคะ แบบนี้จะง่ายมากเลยค่ะ เราจะใช้กระดาษขนาด แปดคูณแปด เซน เพียง สาม แผ่นเท่านั้นนะคะสามแผ่นนะคะ แปดคูณแปด เซน แล้วเราก็จะมีกาวลาเท็กซ์ค่ะ แล้วก็ไม้สำหรับม้วนแล้วก็จิ้มกาวด้วย แล้วก็กรรไกรนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ แต่ละแผ่นเนี่ยค่ะ ให้เราพับเป็นสามเหลี่ยม สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ครั้งที่สามสังเกตนะคะว่าด้านนี้เป็นด้านสันทบ ด้านนี้เป็นด้านพับนะคะ เราก็จะตัดเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เอาดินสอมาเขียนเป็นกลีบ วาดเป็นกลีบดอกก่อนก็ได้ แล้วเราก็ค่อยตัดก็ได้นะคะแล้วเราก็ตัดตรงปลายนี้นิดหนึ่ง พอคลี่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้ทั้งหมดทั้งสามเลยค่ะ พับรอบที่หนึ่ง อันนี้พับรอบที่สอง พับรอบที่สาม อันนี้ด้านสันทบนะคะเราก็ตัดให้เป็นกลีบ ตรงนี้เราก็พยายามให้มันมนๆ แล้วก็ตัดก้นด้วยนิดนึง อีกแผ่นหนึ่งก็ทำเช่นกัน พับเป็นสามเหลี่ยม ครั้งที่หนึ่ง สามเหลี่ยม ครั้งที่สอง สามเหลี่ยม ครั้งที่สาม เนี่ยนะคะ สันทบเราก็เริ่มตัดให้กลีบมนๆ ก็ตัดปลายนิดนึง ทีนี้เราก็คลี่ออกมา แล้วก็คลี่ออกมานะคะ ทีนี้เราก็ นำทั้งสาม อันนี้ไม่ค่อยหมดเราก็ มาแต่ง เพิ่มเติมได้ เราสามใบเนี่ยค่ะมาตัดกลีบออก ใบแรกเราตัดออก หนึ่งกลีบ หนึ่งส่วนนะคะ ใบที่สองเราจะตัดออกสองส่วนก็คือหนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ส่วนใบที่สามเราก็จะตัดแยกเป็นสามส่วนค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบแรกเนี่ยค่ะ ให้เราม้วน อันนี้จะเป็นชิ้นที่เล็กที่สุดนะคะ ให้เราม้วนแบบนี้แล้วเราก็ทากาว อันนี้อาจจะยากนิดนึง เราก็ใช้ตัวนี้รองไว้ข้างใน เราจะได้กดได้ ก็เอาวางไว้มันจะเป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ม้วนนำไปก่อนก็ได้ แล้วก็ทากาว แล้วก็ชิ้นเล็กที่เป็นชิ้นที่สามนะคะ เราก็ม้วนนำไปก่อน แล้วก็ทากาวตรงริมริม นะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็ มาทากาว อันนี้เราจะทับทั้งกลีบเลยค่ะ มันจะเป็นกรวยแบบนี้ มีขนาดที่ต่างกันนะคะ เราจะทาฝั่งไหนก็ได้แต่ว่าเราก็จะทับไปทั้งกลีบ อันนี้กาวลาเทคครูต่ายค่อนข้างแห้ง เดี๋ยวต้องไปผสมน้ำ มันจะได้เหลวกว่านี้ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็เริ่มจากอันที่เล็กสุด เนี่ยถ้าเรียงกันมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เมื่อจัดเรียงตามขนาดนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เล็กกลางใหญ่ อันนี้สลับกัน เป็นแบบนี้นะคะ ตั้งแต่เล็กมาใหญ่ แล้วเราก็จะ ต้องดัดกลีบมันค่ะ ดัดกลีบทุกกลีบเลยนะ เพื่อที่ ให้มันดูพลิ้วๆ แล้วก็อ่อนช้อยค่ะ แบบนี้นะคะ ดัดกลีบทุกกลีบเลยค่ะ เท่าที่เราจะทำได้ พอถึงอันเล็กแล้วเนี่ยก็จะทำได้ยากนิดนึงนะคะ แต่ว่า เราก็ ทำเท่าที่จะทำได้นะคะ ดัดได้นิดหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะอันนี้เราก็จะอาจจะดัดได้น้อยๆ เราก็ใช้ปลายแหลมเนี่ยค่ะช่วย เราอาจจะดัดตรงๆลงมาก็ได้หรือว่าเฉียงๆบ้างก็ได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะดัดไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่เป็นไร เอานิดๆหน่อยๆก็ได้ ทีนี้เราก็จะเอามาประกอบแล้วนะคะ เราก็เอาอันที่เล็กสุดนะคะมาทากาว แล้วก็ใส่ลงไปในอันถัดมา สวมลงไปในอันถัดมานะคะ แล้วก็ทากาว แล้วก็สวมลงไป ในอันที่ขนาดถัดมา แล้วก็หมุนให้กลีบมันสับหว่างกัน แล้วก็ทากาว แล้วก็ใส่ลงไปในชิ้นถัดมา แล้วก็ดันลงไปนะคะ ให้กาว เขาติดกัน แล้วก็ หมุนหากลีบให้สับหว่างกัน แล้วก็ทากาว เราก็ จัดกลีบให้สับหว่างกัน ก็ทากาว ก็สวมลงไปในอันสุดท้าย ก็จัดกลีบ ให้สับหว่างกันนะคะ สักพักหนึ่งพอกาวแห้ง ก็จะแข็งแรงค่ะ อันนี้ เพียงแค่นี้เองค่ะ เราก็ได้ดอกกุหลาบน่ารักน่ารัก มาสำหรับเก็บไว้ ในโหลเพื่อที่จะมอบให้กับ คนที่เรารักนะคะ ใช้ได้ทุกเทศกาลทุกโอกาสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วัน Valentine เราสามารถที่จะพับสะสมเอาไว้เรื่อยๆนะคะ ใช้โหลใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็ยิ่งน่ารักนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแบบใส่ก้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ